สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ยังยังแล้ว เวลาค่ะ เดินทางเดินทางเดียว ที่จะลงแข่งตะกร้อนะคะเตรียมตัวเลยนะคะผู้ชายนะคะ
ไม่คั่ว
สีเหลืองบอลทะเลเอาเหลืองบอลทะเล
อย่าปากอย่าปากแล้วเป็นซุ้มนั่น
มามานั่งกับแป้งมา เราไงสีเหลืองค่ะ
เลี้ยงเลิกไปหาสีเหลือง
อ้าว
ว่าใครก็ไม่ไป
เราสีเหลืองค่ะ
เออโอ้ยสาวถอดแล้วไป
มามาป้าเอ็นมา มามานั่งกับเพื่อนมาเพื่อนอยู่นี่บัวแก้วมาแล้วลูกพ่อเหรอลูกลูกพ่อเหรอคะ
กันได้กินกัน
กีฬาในร่มเป็นอย่างเดียว
ลูกพ่อเหรอคะมามานี่มาแก้ว
เลยเร็วเร็วเร็ว
อยากกินความ
จะ
มีกะทิแซ่บแซ่บแค่ถูกน้ำไม่ค่อยนี่
มวยไทย
มีกะทิแซ่บแซ่บ
น้องแค่เรามีกะทิบ่มี
แซ่บแซ่บว่าจ้าเดี๋ยวกินจำดีกว่า
แล้วก็
กระดาษเปียกอยู่นี่เด้อ
เออ
น้ำโคกมีบ่เหยียดเจียวน้ำอยู่ใส่ทุกเหยียด
คนสวย น้ำชมพูเป็นญี่ปุ่นเลยเนี่ย
สาธุสาธุ
อยู่กับยายไง เอาบ่แม่นเขาเปิดรถนอนให้นอนหรอบ่อืมมันเขาเปิดให้นอนอยู่ทั้งรถนอนหรอบ่กับคุณยาย
แล้ว
คนป่านี้เนี่ยคน
ทีนี้
คนนี้เปี้ยเลยนี่มีแค่เปี้ยเลยนะ
ที่ไหน
ป้าสันป้าป้า
ไปนอนบ่
ลุงให้ลุงไปส่งรถเด้
ป้า
ไม่รถ
ผู้ชายเจ็ดคน
ยายแล้วอย่างเอาน้องเมื่อนอน แม่นแก้ม
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe นะคะ